โห ยาวแท้ป๊าด
ยาวบ่รถ
7ครับ เนี่ย
โอ้รถไฟ
<laughs> ว้าว อันนี้คันนี้วะที่ว่าเฮาสินั่ง
ฮะ
แม่นคันนี้วะที่เฮาสินั่ง
เอ้ยพี่คันนี้คันนี้มาเบิ่งคันนี้เฮาสินั่ง
คันได้อะไรได้อยู่หลังแต่ว่าความฮักคือบ่คือกันวะ
แล้วความฮักเด้ เป็นจังได
เอ้า เพราะว่าเราเขิน
<laughs> ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่าจะเดินทางเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบบ่าวต้นนะฮะและก็น้อง สายแววนะครับสาวลาวจะเดินทางไปอุบลราชธานี อันนี้ไม่รู้ว่าต้องสอบถามนะครับไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ
สวัสดีค่ะพี่ โซน B อยู่ฝั่งนั้นไหมคะ ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ
สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อเราไม่รู้นะครับพี่น้องครับ
อ่า ฝั่งนู้น
ไปถามทางบ่ โอ้บ่ฮู้
แมน
บ่ฮู้ก็ต้องถามจังซี่แหละมามึง
แมนถ้าอีน้องก็คิดว่ามันอาจจะไปทางนั้นแต่ว่าพนักงานบอกว่ามาทางนี้
อ้าว
ตรงไป นั่นไงบี พี่เห็นไหมบี
บ่าวต้นตรงไป
Yes
เพิ่นดีใจเด้เพิ่นสิได้ไปอุบลราชธานีมื้อนี้
ไปเบิงแฮเทียนอีกครั้ง
บ่าวโบกับสายแววแล้วก็บ่าวต้นจะพากันนั่งรถไฟนะฮะเป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวโบเด้จะได้นั่งรถไฟ
แมน คือกันได้นี่อาย
ดีเซลนะฮะไปต่างจังหวัดนะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้น้องแววดาวนะครับบางคนก็บ่ฮู้จักตัวตนน้องแววดาวเป็นไผมาแต่ไสแนะนำตัวหน่อยเด้อน้อง
น้องก็เป็นคนลาวอยู่จำปาสักบ้านท่าสามปางเมืองสุขุมาเด้อพี่น้องเด้ออันน่าจะเป็นแบบ คนใหม่เนาะที่ว่า ทุกคนบ่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาปานใดแต่ว่าต่อไปก็อยากให้ทุกคนมาคุ้นหน้าคุ้นตาให้มาติดตามน้องเด้
เอาวันเอลซีเนาะ
อ <laughs> แม่น
วันเอลซีเราน้องแววดาวมาเฮ็ดหยังเมืองไทยนี่
ที่จริงนะน้องมาหาประสบการณ์แล้วมาเที่ยวหั่นแหละทุกคน
มาเที่ยว
แม่น
เป็นจังไดเมืองไทย
สวยมาก
สวยมาก
แบบมีอีหยังให้เฮ็ดหลายๆอย่างเนาะ
ได้ไปไสแหน่แล้ว
มันก็ โอ๊ยอ้ายถามว่าอยากรู้ว่าน้องได้ไปไสแหน่ต้องไปส่องได้เพราะว่ามันหลายบ่อนหลายใดแต่ว่ายังบ่ทันครบเลย
โอ้โห นี่น้องแววดาวเอ้ยสงสัยเด้ขอโทษเบิ่งระเบียบของคนไทยนะเพิ่นจะเข้าแถวเด้สร้างวินัยจะบ่มีการแซงคิวกันนี่น้อง
อา ใช่ โดย อา
นี่คือระเบียบของคนไทยเบิ่ง
เราต้องย่างไปทางหลังแน่เนาะอ้ายเนาะ
ต้องต่อคิวเด้ไปแซงคิวเพิ่นบ่ได้เด้
โหบี
นี่สิ่งที่น้องต้องเรียนรู้เด้อไปด้านหลัง
อันนี้รถ139ของเราใช่ไหม
แม่นแล้ว
แม่นแล้วเดี๋ยว
หาแถว
เฮาเบิ่งเฮานั่งที่เท่าไหร่นี่
เบิ่งตั๋วดูเนาะ
โดย ที่นั่ง75
75
ครับ
เข้าแถวสร้างวินัยบ่าวต้น
Oh my god ไกลจัง ໜາວເນາະ.
เป็นจั่งใดระเบียบวินัย เข้าแถวสร้างวินัย
ດີງາມຄ່ະ ເປັນການທີ່ແບບວ່າບໍ່ເອົາປຽບກັນເນາະ ໃຜທີ່ວ່າຢືນກ່ອນກໍໄດ້ເຂົ້າກ່ອນ ໄດ້ຂຶ້นລົດກ່ອນ.
นี่แหละประเทศไทย
เนี่ย ເອົ້າ
โอ้ ตำกันมาที่นี่
ແຊງຄິວກັນ ມັນກໍຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ເລີຍ.
นี่แหละครับพี่น้องครับคือความมีระเบียบนะครับ
โห
แถวยาวปานใดนะครับ คนไทยเพิ่นก็ต้องมาก่อนอยู่ด้านหน้านะครับ มา
แม่น
หลังก็อยู่แถวด้านหลังเนาะ
มา
จะบ่มีการแซงคิวกันเด้
อ้าย
ว่า
แล้วมันคือว่าคือกันกับความฮักวะ
หึ
คือว่าคือกันกับความฮัก
ว่าคือกันจั่งใดน้อง
มาก่อนแล้วได้อยู่หน้ามาช้าแล้วได้อยู่หลังแต่ว่า
แล้วความฮักเด้
ความฮักคือบ่คือกันวะ
เป็นจั่งใด
เอ้า พอเว้าแล้วเขิน
<laughs> น้องแววดาวจะสื่อถึงหยังน้อตอนนี้เราจะขึ้นรถไฟแล้วพี่น้องเอ๋ย
อืมโอ้โซนบีโซนบี
เบิ่งที่แล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะคนหลายแบบนี้ซุมื้ออยู่บ่น้อนะฮะหรือว่าเป็นเฉพาะมื้อนี้นะครับวันหยุดเนี่ยอุบลราชธานีพี่น้อง
อ่า ใช่ อุบลราชธานี139
โอ้โหคนยังหลายเลยน้องแววดาว
ทำไม อ่ะ อ่าเพราะว่าเขายังไม่ทันไปต่อคิวเพราะว่าคนเต็มไงพี่
คนยังหลายเด้อ อ๋อ นี
แมน่
เบิ่งเอาเด้อน้องทางขึ้นนะ
อ่า
ทางขึ้นยังเป็นบันไดเลื่อนเบิ่งติล่ะบ่ต้องย่างให้เมื่อยนะ
ทางขึ้นครับอ้าวขึ้นจากสันนี่
ขนาดทางขึ้นแววดาว
โดย
เป็นบันไดเลื่อนนะเบิ่งที่แหละเมืองไทยนี่บ่ต้องย่างให้เมื่อยเลย
ไม่ต้องย่างให้เมื่อยเนาะ โอ้เหมือนแท้ทุกคน
โอ้
เมื่อยจังครับ
โหรถไฟรถไฟ
อู้ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงเนี่ย
โอ้รถไฟ
<laughs> ว้าวอันนี้ขั้นนี้วะที่ว่าเฮาสินัง
ฮะ
แม่นขั้นนี้วะที่เฮาสินัง
เอ้ยพี่ขั้นนี้ขั้นนี้มาเบิ่งขั้นนี้เฮาสินั่ง
ขั้นได้
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งขวาถ้าคืนพีชฟังชีวิตเปลี่ยนได้อะ
แม่นบ่
<laughs> ขึ้นผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะไปคนละทางเลยนะ
ไม่เว้าปานทางด่วนบ่นี่แหม
<laughs> แท้
ปาฟังนี่เฮา
อ้าว ถามก่อน
ถามดูไปทางไหนนะบ่ฮู้ให้ถามเด้อ
สวัสดีค่ะอันนี้ไปอุบลใช่ไหมคะ
คันที่ 7ด้านนู้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้ายเหลืองเลยนะครับ
ไป
ที่ 7ป้ายเหลือง โห ยาวแท้ ป๊าด
ยาวบ่รถ
คันไหนครับ
7ครับ โห ยาวแฮงอ่ะ ทุกคน ยาวแท้ยาวว่า คันที่ 7พี่อันนี้คือคันที่ 3
คันที่ 3เราไปคันที่ 7
โห
คันที่ 7
ยาวแฮง
ทางนี้เลยคันที่ 7
เอ้าขึ้นทางนี้วะ
ไปขึ้นไป
ก็ได้
<laughs>
เฮ้ย เอ้า
อันนี้คือรถไฟที่เราจะเดินทางเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มีห้องน้ำพร้อมในรถไฟ
ไหนห้องน้ำ
มีห้องน้ำชายหญิง
อ๋อนี่ห้องน้ำ
ไปหาบ่อนนั่งเฮา
ไปครับ โห หัวนะ
บ่อนนั่งเฮาเป็นบ่อนนั่งหมายเลข
75
73เนี่ยของบอโบ
75อยู่ไสอ่ะ โอ้ย
6
ย่างไปอีก
74 75 76 75นี่ไง
นี่
โอ้ยห้องน้ำ
ใส่ละอายพอแล้วบ่
ห้องน้ำจะไหน
นี่พอแล้วแล้วแล้ว
โอ้เฮาไก่ห้องน้ำวะ
นี่ดิ โมเมนต์มองไก่ของน้ำ
โอ้พอห้องน้ำแล้ว
บอนล้างมือ
อันนี้เขาจะได้เอาขึ้นอันนี้นะ
73 73พี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว
เฮ็ดจังไดเอาคืนโอ
นี่ 73
้
โบนั่งนี้
แม่น
ของโบโบอยู่ไสนี่โบโบ นี่ของเราอยู่ใกล้กันนี่
โดย
แสดงว่าหน้าตาเฮาขึ้นบ่ได้มั้งนี่
เอาให้ได้โบโบนี่
โอ้ย
มันยกซะได้ยกซะได้
เฮ็ดจังไดวะอันนี้
ยกซอย ยกซอยเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวน้องยก
โอ้ยเกิดความวุ่นวายแล้วมันอยากเห็นบรรยากาศมาแล้วเนาะ
นี่คนนี่ บีบลงบีบลง
โอ้จังซี่จังซี่
ก็
เอาขึ้นสุดเลยบอก อีก
เอาละพี่น้องเอ้ยนะฮะ
นี่แหละ
ก็ถือว่าได้ขึ้นมาฮอดแล้วนี่รถไฟเนาะเราจะเดินทางไปที่อุบลกันมื้ออื่น
อ้าวอ้าย
ฮะลงนะ
นี่
โอ้จังสิวะ
นี่ทุกคนนี่ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วทุกคนนี่บรรยากาศภายนอกทุกคน
ไม่เมารถใช่ไหม ฮะ แบบนี้เหรอ
นี่เลยทุกคน
แบบใดล่ะเนาะ
จะเบิง มันดูอลังการมาก
นั่น
อลังการยังไงอะ
SCG ทุกคนเนาะ
ดูสิ
โอ
SCG
้ เพิ่นสิมีงานติ
น้องสาวเฮางงบ่เคยเห็นกรุงเทพบ่เห็นแบบไฟแสงสีจักเทื่องง
บ่เคยจักเทื่อทุกคนเฮาบ่ได้อยู่ฟีลนี้จักเทื่อ
งง
เทื่อทำอิฐอีหลีอีหลอที่ว่าจะมาขืนมานี่
นี่แห ละคือประเทศไทย ประเทศไทยคือประเทศที่มีเทศกาลทุกๆเดือน จัดให้มีการท่องเที่ยวตลอดจัดให้มีเทศกาลตลอด
อ้ายเจ้าเห็นบ่ตึกน่ะ
กระตุ้นเศรษฐกิจตลอด
มันคือเฮ็ดแบบนั้นวะ
แบบใดน้อง
เฮ็ดแบบว่าเอาไฟ
อ๋อไฟเส
อ๋
ให้มันเป็นเสลีย
ลียงกันนะไฟเสียงกันนะ
อ
ขึ้นจังซี้แน่
อันนั้นคือ
เห็นไหม
ตึก SCG คือ ปูน
ปูน
อิหยังปูนๆน่ะ
อะไรปูน
ปูน
รถไฟบ่
ปูนซีเมนต์นะ
ซีมังน่ะบ่ซีมัง
ปูนซีมังบ้านเฮาซีมังอะนะ ปูนอัน SCG ตาช้างอันนี้เนาะทุกคน
อ้าว ແມ່ນຊະບໍ່
ເອົາ กะสิแม่นแต่ตัว
แมน
ອ້າວ ເຂົາວ່າບໍ່ມີ 70 ອັນນີ້ວະ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ທັນມາ ມັນຕ້ອງມີຄົນນັ່ງບ່ອນນີ້ນະ
มีเลย
<laughs> มีบ่เนาะ
มี
ນ້ອງຄິດວ່າມັນອາດຈະມີ ເພາະວ່າ
เอา
ອ່ າ
ลองข้างก็ได้ มี
ເອົ້າ ນ້ອງຊິບໍ່ຫາກບໍ່ນັ່ງທາງນີ້ <laughs> ເລີຍ ວ່າຕ້ອງນັ່ງຈັ່ງຊີ້ວະ
เอ๊ะ เอาน้องมานั่งฟังนี่มา
เออนั่งนี่ก็ได้เอา
ເອົ້າ ໂອເຄ ປ່ຽນນັ່ງກັນ ຢ້ານຫາກເນາະທຸກຄົນ
มาฟังเนี่ย
ໂອເຄ
ฝากเอาให้น้องนั่งตรงนั้นไอ้นั่งตรงนี้เด้อ มื้อนี้เฮาสิไป
ໄວ້ນີ້ເດີ້ ໄດ້ບໍ່ນີ້
ฮะ
ໄວ້ນີ້ໄດ້ບໍ່ນີ້
ได้ได้ได้
แล้วก็ล่านี่สอดลงสอด
ໂອເຄ
เอา
ฟ้าเขานี่
ไอ้ต้นเจ้าเป็นจังไดเจ้าสิไปไสต่อบ่เนี่ยอ้าย สินอนบ่
อุบล โอ้ยยังบ่นอนดอกผู้แลฮอดสระบุรีผู้แลประตูอีสานผู้แลยังสินอน
เอา
ສະລະບູລີຄືປະຕູ ອີສານເນາະ
ฮอดสระบุรีผู้แลประตูอีสานผู้แลยังสินอนก็ว่าประมาณ4 ทุ่มผู้แลยังสินอน
ให้
ตอนนี้เบิ่งภาพบรรยากาศก่อนสนามบินดอนเมือง รังสิตไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆ
วันนี้ให้ FC ที่ไปติดตามเฮามื้ออื่นน่ะ เฮาสิไปใส่ฝากเพิ่นเนี่ยพอกัน
ฝากถ้าเห็นก็ทักทายได้เด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องอุบลราชธานีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่ไปเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษา
ແມ່ນ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ เป็นครั้งแรกใน การเดินทางครั้งนี้ของพวกเราสามคนสองคนนี่บ่เคยนั่งรถไฟเนาะบ่เคยนั่งรถไฟอ้ายเคยนั่งแล้ว
ใช่ ອ້າຍ ເຄີຍບໍ່ ອ່ າ
สองคนนี้บ่เคยนั่งรถไฟ
ໄປເຈີ ກັນ
เคยนั่งแต่รถไฟไฟฟ้าแต่บ่เคย
ໂດຍ
รถไฟรฟทนี่ยังบ่เคยนั่งเนาะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเรา
ແມ່ນ ເປີດ ປະສົບການໃໝ່
เอ้า ผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮาอายุ100ปียังบ่เคยนั่งเด้นี่
ว่าซั่น
เอ้าบ่เคยนั่งนั่นคือพ่อข้อยนี่อายุ70ปีแล้วบ่เคยนั่งเด้นี่
ບໍ່ ເຄີຍມາກໍບໍ່ເຄີຍນັ່ງ ກໍບໍ່
บ่เคยมาอีก เด้เพิ่นเกิดก่อนเฮาซื่อๆเด้แต่เพิ่นบ่ได้เคยนั่งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าบ้านเฮาก็บ่มีอีกก่อนเพิ่นสิบ่ได้นั่งหั้นนะ
ແມ່ນ
เฮาก็ได้ย้อนประเทศไทยได้จะได้มานั่งจะได้มาเห็นทุกสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างแบบนี้หั้นนะ
นั่งตรงนี้บ่คะ
นะ
นั่งตรงนี้บ่คะ
ได้ไม่ได้นั่งป้า
อ๋อป้าขายน้ำ
อ๋อ
ป้าเพิ่นขายน้ำเนาะทุกคน
<laughs>
มื้ออื่นพอกัน
คิด ว่าแต่คนปริศนาเฮาเด้
เมื่อกี้เนี่ยคนหลายวะ
<laughs> ຫຼາຍ
หลาย
นี่น้องแววดาว บอกคนแน่ สั่งระเบียบวินัยเมื่อกี้นี่
เห็นบอกการสร้างระเบียบวินัยบ้านเพิ่น
โดยเห็นอ้ายแบบ
บัดน้องมีครอบครัวมีลูกมีผัวเฮาก็ต้องสอนตั้งแต่ลูกเฮา
อืม
อายุ1ปีขึ้นไปต้องสอนการมีระเบียบวินัยแบบนี้บัดแล้วลูกของเฮาก็สิสอนลูกของเขาอีก
อืม
แล้วก็สิสอนเมียของเขาอีก
โดย
จังซี่แหละคือบทเรียนชีวิต การมีระเบียบวินัยของคนไทย คนเฮาส่วนหลายก็คนที่มาไทยนี่ก็สร้างระเบียบวินัยได้หลายเด้อ
อืม แม่นแม่น
เมื่อเฮือนเมื่อซ่านก็ทำความสะอาดเฮือนซ่านให้พ่อแม่เห็นจังซี่หั้นนะ แต่อยู่บ้านก็บ่ฮู้จักว่าความสะอาด
กะเพราข้าวไก่ทอด
ฮู้อยู่แต่ว่าบ่สะอาดเท่านี้นะ
อาหารไม่มีนะ
บ่คือประเทศไทย มีระเบียบอยู่ก็ในระดับหนึ่งถ้าสิให้ 100%ก็คือคนไทย100%ก็มีข้าวขายพร้อมเด้ทุกคน
อือฮึ โดย นี่
กะเพราหมูสับข้าวไก่ทอด
เห็นบ่
มีข้าวขายพร้อม
จ้ะ ข้าวนะคะกะเพราหมูสับข้าวไก่ทอด
หิวไหม
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ຢາກ
หิวยัง
เลย ร้อนๆ เลย
ยังบ่หิว
ซื้อไม่มีของขายนะ นี่ขายแค่สถานีเดียว
ครับผม
40 บาท ข้างล่างสถานีอภิวัฒน์ 55
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ 40 บาทลูก กะเพราไข่ดาว 40 บาท
แต่กินมาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ซื้อเก็บไปกินระหว่างทางได้ ดึกๆ จะไม่มีของขายนะ บอกแม่ค้าเขาลงกันก่อน
ไป เดี๋ยวรอถ้ารถออกเนาะ ชมวิวตอนค่ำๆ จักสิเห็นหรือบ่เห็นมื้อนี้
ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ.
ປົກກະຕິແລ້ວຖ້ານ້ອງເດີນທາງມາ ນ້ອງເດີนทางด้วยອີ່ຫຍັງ ເຄື່ອງບິນບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ວ່າສະຖານະການ ຖ້າວ່າສະຖານະການເລັ່ງລີບກໍຕ້ອງເຄື່ອງບິນ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນນະ ໜ້າຊິຄິດວ່າການນັ່ງເຄື່ອງບິນນະຄືແບບລວຍ ແຕ່ວ່າທີ່ຈິງນະ ນ້ອງຄິດວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັບນັ່ງລົດເລີຍ ນັ່ງລົດນະ 900 ນັ່ງເຄື່ອງບິນນະ 1000 ກວ່າ ແຕ່ວ່າສາມາດຟິກເວລາໃຫ້ເຮົາ.
ອ້າຍຍັງບໍ່ເຄີຍນັ່ງເດ້.
ແທ້ໄດ໋ອ້າຍ ແມ່ນ ແມ່ນບໍ່? ທຸກຄົນຄິດວ່າບໍ່? 900 ກັບ 1000 ກວ່າ ແຕ່ວ່າຟິກເวลาໃຫ້ເຮົາ ອັນນີ້ກໍຄືແບບຊົ່ວໂມງໜຶ່ງກັບຫິວນອນເບິດຄືນນະ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າເຮົາຢາກແບບວ່າປະຢັດແດ່ກະນັ່ງລົດໄຟ.
ປະຢັດ ບັນຍາກາດດີ
ນັ່ງລົດໄຟໃຕ້ດິນເນາະ.
ບັນຍາກາດເຫັນຫຼາຍບ້ານຫຼາຍບ່ອນ
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໄປ ນ້ອງຊິໄດ້ສຳຜັດກັບວິວຂອງລົດໄຟແລ່ນປູນໆເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ໄປ
ກະຢາກເຫັນເນາະ ປູນໆ <laughs> ຊຶກໆໆໆ.
ຊິອອກແລ້ວ ຊິອອກແລ້ວ.
ເນາະ ເບິ່ງສະພາບອາກາດແຫຼະ ເບິ່ງສະພາບອາກາດເຮົານີ້ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນລົດນອນ. ອັນນີ້ກໍຄືສຳລັບລາຄານີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ແບບ VIP ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ໄປກັນ ອຸບົນລາຊະທານີ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວຄັບ.
ເນີ້ຍ.
ເດີນທາງແລ້ວ.
ໄປແລ້ວນ້ອງແວວ.
ຮະ?
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ.
ພໍ້ກັນຢູ່ທີ່ອຸບົນລາຊະທານີ
ແຕ່ກ່ອນ ບ່າວຕົ້ນຄິດວ່ານັ່ງລົດໄຟນີ້ແບບວ່າສຽງມັນຊິດັງເນາະທຸກຄົນ ທີ່ຈິງແລ້ວບໍ່ດັງເລີຍທຸກຄົນ ດັງແຕ່ຫົວມັນເດີທຸກຄົນເດີ ດັງແຕ່ຫົວລົດໄຟເດີ ທີ່ຈິງບໍ່ໄດ້ດັງເດີ. ແຕ່ກ່ອນຄິດວ່າມັນດັງແນ່ນະ ລົດໄຟນີ້ ນອນບໍ່ໄດ້ ແຕ່ທີ່ຈິງແລ້ວມັນງຽບເດ້ ມັນດັງແຕ່ຢູ່ຫົວມັນພຸ້ນ ແຕ່ເຮົານີ້ບໍ່ຍິນ ແບບໄດ້ຍິນສະບາຍໆ ໄປເລື້ອຍໆ.
ໄດ້ຊື້ອັນນັ້ນຢູ່ ຢາດົມ ຂ້ອຍໄດ້ກິ່ນຄວາມທີ່
กลิ่นไม่พึงประสงค์
ไม่ใช่กลิ่นไม่พึงประสงค์ ถ้ารถมันจืดๆ แบบนี้หา ค่อยสิฮาก
มันก็จะยึดตั้งแต่ตอนแรก
ເອີ
แต่ตอนแรกใช่ไหม
ເອີ ມັນໄປສະໝັກກັນມາ
มันมีอาการนะ <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย มันเป็นงานเหรอ
ເປັນງານ
งาน
ງານກາ
อันนี้ก็จะเป็นวิวนะน้องแววดาว เป็นวิวที่เราจะเห็นตอนที่เราวิ่งรถไฟเนาะพี่น้องเอ๋ยนะ พ้อกันที่อุบลราชธานีกันแล้วกันนะฮะ รถไฟออกแล้วนะฮะพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปกันแล้วกันนะ ฝากติดตาม EP ต่อไปของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ การผจญภัยแบบมินิมินิเนาะพี่น้องเนาะ การเดินทางแบบเล็กๆ ของผู้บ่าวลาวสาวลาวกันแล้วกัน สบายดีพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ สวัสดีน้องแววดาว
ສະບາຍດີເດີ້.
ແບບວ່າບ່າວຕົ້ນນີ້ຢູ່ກຸງເທບ.